บทที่สอง การประมาณค่าทางสถิติ โดยสัญลักษณ์นะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์ที่เป็นพารามิเตอร์ก็คือประชากร แล้วก็สัญลักษณ์ที่เป็นค่าประมาณก็คือกลุ่มตัวอย่าง ดังนั้นค่าเฉลี่ยนะคะของประชากรอ่านว่ามิว ค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างก็คือ x bar ค่าสัดส่วนคือ p ใหญ่ ค่าสัดส่วนของกลุ่มตัวอย่างคือ p hat นะคะ ก็คือ p ใส่หมวก ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ ซิกมา ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของกลุ่มตัวอย่างก็คือ s ค่าแปรปรวนก็คือ ซิกมากำลังสอง ของกลุ่มตัวอย่างก็จะเป็น s กำลังสองนะคะ โดยการประมาณค่าเฉลี่ยประชากรมีด้วยกัน สาม กรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือทราบความแปรปรวน หรือทราบส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานนะคะของประชากร ขนาดของกลุ่มตัวอย่างนะคะ n เล็กมากกว่าเท่ากับ สามสิบ ใช้สูตร มิวเท่ากับ x bar บวกลบ z อัลฟาหารสอง ซิกมาหาร root n z ก็คือเปิดตาราง z นะคะ เงื่อนไขคือ อัลฟาหารสอง อัลฟาก็คือนัยสำคัญ กรณีที่สอง ไม่ทราบความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยงเบนของประชากร แสดงว่าต้องทราบของกลุ่มตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็น S หรือ S กำลังสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความแปรปรวนหรือส่วนเบี่ยง ส่วนเบี่ยงเบน มาตรฐานของกลุ่มตัวอย่าง ขนาดตัวอย่าง n มากกว่าเท่ากับ สามสิบ ใช้สูตร มิว เท่ากับ x bar บวกลบ z อัลฟาหารสอง s หาร root n ซึ่งสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองต่างกันตรง ซิกมากับ s ซิกมาก็คือของประชากรนะคะ s ก็คือของกลุ่มตัวอย่าง อันนั้น n มากกว่าเท่ากับ สามสิบ เหมือนกันนะคะ อันนั้นสูตรที่หนึ่ง ต้องทราบส่วนเบี่ยงเบนหรือความแปรปรวนของประชากร ส่วนสูตรที่สองต้องทราบส่วนเบี่ยงเบนหรือกลุ่มตัวอย่าง ส่วนเบี่ยงเบนหรือความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่าง ส่วนกรณีที่สาม ขนาดตัวอย่างขนาดเล็กก็คือน้อยกว่า สามสิบ ใช้สูตร มิวเท่ากับ x bar บวกลบ t อัลฟาหารสอง n ลบหนึ่ง s หาร root n ก็คือเปิดตาราง t นะคะ ตารางค่า Z ที่นิยมนะคะ ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบ หรือนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อย่างที่บอกว่าเงื่อนไขก็คือ Z อัลฟาหารสอง ดังนั้นเวลาดูตารางนะคะ ก็ดูช่องนี้ อัลฟาหารสอง ดูซินัยสำคัญเท่าไหร่ ถ้าบอกนัยสำคัญ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็แทนค่าได้เลยว่า หนึ่งจุดหกสี่ห้า ถ้าบอกนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็เป็น หนึ่งจุดเก้าหก บอกนัยสำคัญ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ สองจุดห้าเจ็ดห้า นะคะ ตามเงื่อนไขของการเปิดตารางเนาะ อันนั้นมาดูกรณีที่หนึ่งนะคะ ทราบความแปรปรวนของประชากรเนาะ ขนาดกลุ่มตัวอย่างมากกว่าเท่ากับ สามสิบ โจทย์บอกว่าเงินเดือนพนักงานนะคะ ของสีเทพ สุ่มตัวอย่างพนักงาน หนึ่งร้อย คน สุ่มตัวอย่าง N ก็คือ N เล็ก ก็คือกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คน มีเงินเดือนเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างก็คือ x bar จงประมาณเงินเดือนที่แท้จริง ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนั้นนัยสำคัญ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ เปิดตารางที่ อัลฟาหารสอง ก็คือ หนึ่งจุดเก้าหก แสดงว่าตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดเก้าหก แทนค่า x bar ก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บวกลบ หนึ่งจุดเก้าหก คูณด้วย คูณด้วย เขาบอกอะไรมา เขาบอกส่วนเบี่ยงเบนของพนักงานทั้งหมด แสดงว่าพนักงานทั้งหมดก็คือประชากร ส่วนเบี่ยงเบนแทนสัญลักษณ์อะไร ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน